โอ้โหครับผมพี่น้องเศรษฐกิจแย่ๆแรงๆแบบนี้คันอยากสบายเหมือนผมครับผม หายิงกระปอมอยู่ทุกหน้าก็มีทองใส่ครับผม ต้อง เฮ็ดคือผมครับผมทำเหมือนผมครับพี่น้อง เศรษฐกิจแย่ๆมีทองใส่ครับผม ขอให้เราทำดี มีวิธีแก้ไขครับผม กันอยากมีทองใส่นะครับน้องพี่น้องเนาะ มีวิธีแก้ไขครับ ชีวิตเราต้องคิด ในสิ่งที่ดีครับผม มีหนทางครับพี่น้องผมสิบอกวิธีบอกหนทางในการแก้ไขนะครับพี่น้องครับผม ชีวิต เรา อย่าคิดลบครับผมเฮาอย่าไปคิดลบถ้าคิดลบปุ๊บเฮากับสิบ่มี มีธงมีทองใส่เหมือนคือผมใส่ครับผม ชีวิตเรา ให้คิดบวกเข้าไว้ครับผมเศรษฐกิจแย่ๆเหี้ยๆแบบนี้ครับผม แรงๆแบบนี้ครับผม ชีวิตให้คิดบวกแล้วจะสบายครับผม แล้วจะสบายคือผมครับผม มาเป็นควายคือผมเลยครับผมพี่น้อง เออ นอนเย็นๆสบายครับผมเป็นควายคือผมเลยครับ ไม่ต้องคิดยังมากมายครับพี่น้อง มันบ่มีทางออกแล้วก็นอนให้มีความสุขอยู่สิแหละครับผม เออ เออ สบายใจหน่อยครับพี่น้องเอาที่สบายใจแล้วกันพี่น้อง สบายใจเฮาครับผมเฮาจะไปคิดสั่นคิดยังพ่อครับผม ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยครับผมชีวิตคิดบวกเอาไว้ครับผม เศรษฐกิจแย่ๆบ่มีปัญญา ทองใส่แล้วครับผมแรงๆไปสิครับผม เงินทองก็หายากครับผม จากที่เคยมีเงินติดถุงผ้าร้อยสองร้อยทุกมือนี่ลูกขอเงินกินขนมสิบยี่สิบบาทบ่มีให้ครับผมอยากอายเจ้าของเด้ครับพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับผมโอ้ย บาดเจ็บ คิดบวกเข้าไว้พี่น้องคิดบวกเข้าไว้สักวันมันก็ต้องดีเองครับ ทองกับทองเกแล้วครับผม คำแม่นทองอีลีนี่เป็นล้านครับ